ทีนี้มารีวิวเปรียบเทียบกันระหว่าง สอง คู่นี้นะครับ New Balance เอส ซี Trainer สอง นะครับ กับคู่นี้ครับ ASICS Superblast นะครับทำไมเราเอา สอง คู่นี้มาเทียบกันนะครับ ก็ สอง คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าเทรนเนอร์ก็คือรองเท้าใส่ซ้อมที่เป็นตัวท็อปสุดเลย ของ สอง แบรนด์นะครับ New Balance กับ ASICS นะครับ ความสูงของรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะเห็นว่า ต่างกันน้อยมาก แล้วก็ราคาก็ต่างกันนิดหน่อย คู่นี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท คู่นี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมามาที่เรื่องของน้ำหนักบ้างนะครับ น้ำหนักคู่นี้ เก้าจุดห้า ยู เอส อยู่ที่ขนาดอยู่ที่น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบห้ากรัม ซึ่งถ้าผมว่ามันขึ้น สิบ ยู เอส เนี่ยก็จะสักประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนคู่นี้ สิบ ยู เอส นะครับ อยู่ที่น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบหก กรัม ยกแรกผ่านไปแล้วเรียบร้อย ASICS กิน <laughs> ความเมื่อกี้ความหนาบอกยัง ความหนาบอกไปแล้วนะ ความหนาก็คือคู่นี้หนา สี่สิบห้าจุดห้า หน้าเท้าหนา สามสิบเจ็ดจุดห้า drop อยู่ที่ แปด นะครับ ส่วนคู่นี้ ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบสี่ นะครับ drop อยู่ที่ หก นะฮะ drop ก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ แปด กับ หก ถ้า แปด ก็จะใส่สบายกว่านิดนึง เพราะมันจะช่วยเรื่อง เอ่อ การ support บริเวณน่องของเรานะครับ ถัดมาก็คือราคา ราคาขาย เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ส่วนคู่นี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่วนที่ต่างกันอีกนิดนึงก็คือเรื่องของสเปคครับ สเปคหลักๆเลย คู่นี้มีแผ่นคาร์บอนตรงนี้ แต่คู่นี้ไม่มีนะครับ โฟมใช้ FlyteFoam Turbo แล้วก็มี FlyteFoam Blast Plus เป็นพื้นชั้นล่างสุดนะ ส่วนคู่นี้ใช้ Fuel Cell นี่ Fuel Cell ที่ปรับจูนมาเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเทียบกันว่า สองคู่นี้เป็นยังไงบ้าง Feeling การสวมใส่นะครับ มา feeling เรื่องการสวมใส่ระหว่างสองคู่นี้นะครับ ผมใส่เท้าซ้ายเป็น Superblast นะครับ ส่วนเท้าขวาผมใส่เป็น เอส ซี Trainer สอง ครับ เอาเรื่องการสวมใส่ก่อนแล้วกันนะครับ คู่นี้ ระหว่าง Superblast กับ เอส ซี Trainer สอง เนี่ย เอ่อ ผมใส่ต่างไซส์กัน Superblast เนี่ยใส่ลดไซส์ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งพอลดไซส์ลงมาแล้วเนี่ย มันโอเคมาก เพราะว่าตัว หน้าผ้าเนี่ยนะครับของ Superblast เนี่ย <coughs> มันจะโปร่งบริเวณหลังเท้ามันจะโปร่งกว่านิดหน่อยนะครับ พอลดไซส์ลงมาแล้วก็พอดี ส่วนของ เอส ซี Trainer สอง เนี่ยนะครับผมใส่ตรงไซส์ครับ เหลือพอดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของหน้าเท้านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย สิบ ยู เอส เหมือนกัน ถ้า สิบ ยู เอส เท่ากันนะ ผมว่า Superblast จะใส่สบายกว่า นะ แต่ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับหน้าหน้าเท้าเอ่อพื้นที่บริเวณ toe box บริเวณหน้าเท้าของเรานะครับก็พอๆกันเลยทั้งสองคู่ขยับนิ้วเท้าได้พอๆกันนะครับสามารถขยับนิ้วเท้าได้แต่ไม่ได้กว้างมากแต่ใส่แล้วสบายอุ้งเท้ายืนได้เต็มๆทั้งสองคู่ไม่มีปัญหานะครับ ก็เป็นรองเท้า เทรนเนอร์มันเป็นรองเท้าซ้อมอ่ะนะก็ไม่ได้ต้องการจะทำให้มันเรียวอะไรมากมายนะครับเขาออกแบบมาให้มัน พอดีพอดียืนได้แบบเต็มๆเท้าทั้งสองคู่เลย ถัดมาก็คือความกระชับในการสวมใส่ทั้งสองคู่นี้นะครับความกระชับเนี่ยก็ วิ่งแล้วติดเท้าตลอดทางไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดอะไรไม่มีแต่อย่างใดนะครับโอเคจบหมดรอบข้อเท้าก็บุนุ่มมาเป็นอย่างดีนะครับโอเคหมดทุกอย่าง อ่ะทีนี้มาอยู่ที่ตัวโฟมบ้าง อ่าคุยเรื่องโฟมบ้างนะครับโฟม เรื่องความนุ่มก่อน ความนุ่มเนี่ยอันนี้ต้องยอมให้ เอส ซี Trainer เนี่ยนุ่มกว่า Fuel Cell จูนมาให้นุ่มกว่าตัว FlyteFoam Turbo อาจจะเพราะว่า FlyteFoam Turbo เนี่ยของ Superblast เนี่ยชั้นล่างมันเป็น FlyteFoam Blast Plus ด้วยมันมัน firm กว่านิดหน่อยเพราะฉะนั้น feel ที่ได้คือนุ่ม เอส ซี Trainer นี่นุ่มกว่าส่วนเรื่องของการตอบสนองการตอบสนองเนี่ยผมให้ฝั่ง Superblast นะแม้ว่าจะไม่มีคาร์บอนนะแต่เรารู้สึกว่ามันมันตอบสนองดีอะ อาจจะเพราะว่ามัน firm ด้วยก็ได้เพราะว่าตัว FlyteFoam Blast Plus เนี่ยมัน firm พอมัน พอมันลงเท้าปุ๊บมันเด้งอ่ะรู้สึกตอบสนองได้ดีกว่าครับหรือเพราะว่า เอส ซี Trainer มันนุ่มกว่าก็ไม่รู้นะแต่เรารู้สึกได้ว่าเออใส่ ตัวคู่เนี้ย Superblast เนี่ยครับ มันตอบสนองได้ดีครับ การ support ถ้าพูดถึงเรื่องการ support เนี่ยนะครับ ผมว่าโฟมที่หนาเนี่ยก็มีโอกาส support ได้ดีกว่าอยู่แล้วเพราะนั้นตัว Superblast เนี่ยก็น่าจะ support ดีกว่าของ เอส ซี Trainer สอง แต่ตัวของความมั่นคง ความมั่นคงก็ให้ฝั่งเขานะ Superblast แม้ว่าตัว Turbo เนี่ยมันจะนุ่มแล้วก็เด้งแต่ตัว Blast Plus เนี่ยมัน firm มั่นคงดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเอาแบบง่ายๆนะเพื่อนๆครับ ใครที่อยากได้รองเท้าแบบนุ่มๆได้ feel นุ่มมีการตอบสนองดีนะครับ ก็แนะนำว่าลองดู New Balance เอส ซี Trainer สอง ก็ได้ ถ้ายิ่งจะใช้จับคู่กับตัว Elite วี สาม แล้วเนี่ยก็ต้องเป็น New Balance นะส่วนใครที่อยากได้รองเท้า เอ่อเบา เด้งนะครับ เบาที่สุดแล้วตอนนี้ที่เป็นรองเท้าพื้นหนานะ พื้นหนา support ดีเด้งนะครับก็ต้องเป็น Superblast จาก ASICS นี่แหละราคาต่างกันสองร้อยนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองดูนะว่าชอบคู่ไหนอยากได้คู่ไหนนะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้ครับโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับสองคู่นี้นะครับ Superblast กับ เอส ซี Trainer สอง นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับสองคู่นี้นี่ Superblast ใครชอบคู่นี้บอกด้วยใครชอบคู่นี้บอกกันหน่อยนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างช่วยบอกด้วยละกันนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ